ดีนะคะที่มอบให้ด้วยกันแล้วกันขออนุญาตถ่ายรูปสักหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมาพอแล้ว มันนานไปเหรอคะ
ถ่ายรูปชั่วโมง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ็ดคอนเสิร์ตสองชั่วโมงมันจะ
โอเค
ห้าโมงเช้า
คอยออกมาเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเขาตื่นทั้งว่าเราเอง
คุณกินเขาครับแกงเขาปีบอก
เหรอ เอาเขาชื่นชอบแล้วก็รอคอยวันนี้มานานขอบพระคุณค่ะ อ่าถ้ารู้ว่าบางคนเงินเยอะขนาดนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ได้ค่ะ
เอาถ่ายถ่ายชั่วโมงหนึ่งอีก
อ๋อ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยทักทายกับทุกท่านก่อนก็แล้วกันนะคะใจเย็นๆนะ เอา พี่บอยไม่ได้มาค่ะ
ไอพี่กอมหน่อย
วันนี้มาคนเดียว
ล่าสุดถามหาพี่บอยแล้ว
เอามาคนเดียวก็แสดงว่าวันนี้โสด ใช่ไหม
วันนี้โสดค่ะ
โสด
สองชั่วโมง
พอ หลังจากนั้นก็ ไม่โสดแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะคะแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวพังโคนพี่น้องสกลนครพี่น้องหมายเคียงที่มาให้กำลังใจได้มือนี้ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบ่าวแดง โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเคยแต่ผ่านไปผ่านมาแต่ว่าไม่ไม่คิดว่าจะมีโอกาส วันนี้ค่ะขอบพระคุณสำหรับคณะเจ้าของร้านผู้จัดการแล้วก็เจ๊บีด้วยที่ให้โอกาสกับแอนอรดีและก็ทีมงานมามอบความสุขสนานในวันนี้นะคะ โอ้โหถือว่าคนเยอะนะคะเขามีผู้คนเข้า
โอ้ยหลาย
ใช่ไหม
ผมดูแล้วก็ผม
เป็นเป็นอะไรทำไมเหงื่อแตกขนาดนี้ ไปทำอะไรมา
ไม่มี
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า